นี่คือบรรยากาศตอนเช้า วินมาดูรถเร็ว มาดูนก นี่มารอป้าดาที่นี่ สวนยางครับ มีต้นไม้ มีดอกไม้ อะไรนะลูก ใช่
ยำน้ำนี้
ขับรถไปไม่ได้มันยังเช้าอยู่รถเครื่องเร็ว
บาบาเยี่ยมุม
น้ำมุมเหรอ
มุม
ไปเอาน้ำมุมไป
บาบา
เอาขับรถไปขับรถเข้าไปเร็ว
เนยกินเนย
เดี๋ยวรถชน
เนย
เดี๋ยวรถชนรถเครื่อง แบบรถพี่ปื้มนะ ขับรถไปเลย ขับรถไปเก็บก่อน ขึ้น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 ขับ ขับเอาขับเหยียบไป ข้างหน้าดิ เอ้ยขับชนโอเลี้ยงหน่อยชนโอเลี้ยงวิน โอเลี้ยง ขับมาหาโอเลี้ยง ขับมาหาโอเลี้ยงหน่อยเร็ว
กลับไปหาเลี้ยงไป ไปจนเราเลี้ยงไปลูกไปหนูเลี้ยงรอน้องอยู่หนูเลี้ยงรอน้องอยู่หนู กลับไปจ้ะหนูเลี้ยงรออยู่หนู เลี้ยงรอน้อง
บอกจีราฟดิจีราฟหิวอะไรวันนี้ หิวอะไรนะ แรบบิทหิวอะไร
หิวอะไรอ่ะ
หิวอะไร หิวแครอท วินจะหาอะไรมาให้กิน หาอะไรมาให้โอเลี้ยง หาอะไรมาให้จีราฟกิน
หา อย่างหนึ่ง
นู่นอยู่หน้าบ้านนู่นขนม
ยัง
ตะกร้า ตะกร้าอยู่หน้าบ้าน <coughs> ฮะมีลูกบอลด้วยเหรอตรงนี้ มีลูกบอลอยู่กวินกำลังไปหาขนม อย่าปิด อย่าปิด นี่ป้าป้าอยู่ตรงนี้ ไปดูดิ มีอะไร
แต่ไม่ได้ไปดู
อ้าวเดินไปเลยเหรอมีตะกร้าไหม ไปไปไปเข้าไป ไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอด ไปเอาขนมมาให้จีราฟ
เอาไว้ผม
เออไป
จะ
ไหนตะกร้าอยู่ไหน มีไหม
ไม่ยากหนูแบบ
ของเล่นเต็มหมด
ไปแล้ว จีจ้ามาไหน จีจ้ามาไหน
มาตรงไหนอะลูก
สอง จีจ้ามาไหน น้ำนม
นี่ไงในตะกร้านี้มีไหมวิน วิน วินในตะกร้านี้มีไหม หาดูดิ ในนี้มีไหมลูก นี่ไงตะกร้า วินจับดู หาของเล่นนะครับ ในนี้มีไหมนี่ไง เจอแล้ว
บ้า
เพียบเลย เพียบเลย วิน วินตะกร้าใส่ขนม อยู่นี่
จักอะไร
นี่ตะกร้าใส่ขนม
จักอะไรหนม
ใช่ นั่นไงตะกร้า ที่เอาไปวางให้จีราฟไง เอากี่อันมีหนึ่งนับด้วย สอง
สอง
กี่อันเอาอีกโน่นโน่น
ลูกแม่มด
ใช่ ลูกแมมมอสแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ มี rabbit ด้วยนะ ต้องห้าอันนะสองแล้วนับไป เออ อันนั้นมังกรเหรอ
เลย เลยนี่มีเจ้า
มีเขาเหรอ
ยายยายดูเจ้าเลย เลยจีจีเลย
ใช่ เป็นสีสีมีสีอะไรบ้าง
จีเยอะ
yellow แล้วก็
จี จี
สี green แล้วก็
จียง
สีส้ม
จีจีบู
สี blue เอาตะกร้าครบยัง นั่นไงตะกร้าอยู่ข้างๆอีก
แล้วก็ดูดัง
ใช่ นั่นแหละ ดูดีๆ ฝั่งนี้ก็มีลูก ข้างๆไดโนเสาร์นี่ก็มีนี่
ต้องอะไรอย่าง
สี pink นั่นไง นี่นี่นี่ไดโนเสาร์ตัวนี้ นั่นแหละ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวป้าป้าเอาตะกร้าก่อน ระวังตก จับเดินดีๆเดินดีๆ ระวังล้ม ระวังล้มนะ ค่อยๆเดิน เออ ค่อยๆ ได้หรือยัง
บ๊ายบายจ้าจี จีจ้า
Rabbit กับยีราฟอยู่ไหน
ดับบี้ดับบี้ ดับบี้
กลายเป็น
บ๊ายบายดับบี้ดับบี้
Rabbit เหรอลูก
ดับบี้บ๊ายบาย
อยู่ไหนอ่ะ
บ๊ายบายดับบี้ดับบี้
ยีราฟมาเร็ว ยีราฟพี่วินเอาขนมมาแล้วนะ หิ้วขนมมาเยอะเลยวันนี้ วันนี้กวินเตรียมอะไรมาให้ขนมอะไรหรอก หืม วันนี้เอาขนมอะไรมาให้จีราฟ
ปิดเลยยัง
เอาให้ rabbit ก่อนเหรอ <coughs> ให้ rabbit ก่อน rabbit มีตัวเดียว วันนี้ rabbit หิวอะไร หิวขนมอะไรลูก ขนมแครอทเหรอ ไหนอะแครอทอยู่ตรงไหน
นี่ไง
นี่เหรอ อ๋อ แครอทเป็นแบบไหน
แบบ นี้
แครอท
จีดับจี
ยีราฟ
จีดับ นุ้ย จีดับนุ้ย
ยีราฟสี pink
บ๊ายบาย
อันนี้เป็นอะไร แม่หรือว่าอะไร มีมิยีราฟเหรอ
บ๊ายบายจ้า
ป๊าป๊าไม่ใช่ มีโบนี่ มีมิ มีโบ อันนี้ป๊าป๊า ให้สี pink เหรอ สี pink แล้วก็ให้ลูกตัว
เด็กนี่
เล็กนิดเดียว พี่วินบอกลูกตัวเล็กนิดเดียว สี blue เอาสี blue ไป ตัวเล็กนิดเดียว เหลือตัวไหน
ดูแม่
ตัวแม่เอาสีอะไร
แม่น้องดีบินดิ
สี pink นะ เอามัมมัมนะ ครบหรือยัง ครบแล้วนะ เหลืออะไรอีก
เอออย่าง
เหลือของใคร
ยังดี
ของวินเหรอ เอาให้อะไรอ่ะทีนี้ เอาอบเหรอ อบวิน วินมีอบอบด้วยนะ เอาอะไรให้อบอบกิน ให้ใบไม้ เอามาข้างหน้าดิ
เหลือเจ็ด
หัวหายไปไหนอ่ะอบอบ อบอบหัวหายแล้ว ตายเลยอบอบ เอาอาหารให้จิราฟอยู่ครับ กวินเอาอาหารให้จิราฟ เหลืออะไรอีกอ่ะ เหลือตรงนี้อีก
นักเดี๋ยว นี่
โอ้ นี่เอาขนมไปแล้ว โดนัท โดนัทให้ โดนัทสีอะไรน่ะ สีพิงค์ แล้วก็เอาผลไม้ อันนั้นอะไร อันนั้นข้าวโพดไหม เอาไปให้กระต่ายไหม ตัวอะไรลูกนั่น กล้วย บานาน่า ใช่ บานาน่าให้แรบบิท
มีปลาอยู่เลย
ปลาทูเหรอ
ปลาอยู่
ปลาทูให้อะไร ให้จีราฟ เอาปลาให้จีราฟกิน
เนี่ยบ้าบ้าเนี่ยบ้าบ้า เนี่ยบ้าบ้า
ดอกไม้ให้อะไร
เนี่ยอยู่
ให้ลูกเหรอ เอ้ย เอาดอกไม้ให้ลูกจีราฟ กินไหม กิน เหลืออะไรอีก ข้าวโพดไหมลูก ข้าวโพดหรือผลไม้ อันนั้นหัวหอม หัวหอมให้อะไร ให้มิมิ กินนะ มัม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  มัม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  เหลือสองอันให้อะไร ให้ป๊าป๊ามัน
บ้าบ้าใหม่
ป๊ามันกินเหรอ
บ้าใหม่ น้ำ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 
ยำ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 
หอมหอม
หนมหนม
หอม หอม หัวเย้าหอม
หมดแล้วเหรอ ไปไหน bye bye เพื่อนๆก่อน
ไป
bye bye สวัสดีครับด้วย
ยัก
ตดแล้ว